นี่ไง <laughs> แน่เพื่อนเราวาร์ปด้วย แอะฉีกตะละลิดติดติด <laughs> นี่งัด3แล้วใช่ไหมเพื่อนโอ้อย่างแรงอย่างแรง คิดว่าเนียนมากเหรอครับเพื่อนโอ้ยยังไม่ทันได้วาร์ปเลยเตะเพื่อนมันก็จะหัวโยกแบบมอดคราฟนะครับ โอ้สามนี่หว่า อาจจะใจ เอา <laughs> ยังไม่ได้ ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์ให้บริการมากว่า 3 ปีเติมง่ายสะดวกปลอดภัยทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับปลอดภัยไว้ใจได้เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆเพียงใช้แค่ UID นะครับไม่ต้องให้รหัสผ่านโบนัสเพชรสูงสุดถึง 15% เลยนะครับคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับก็สามารถเติมได้นะครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
このドラゴンシル、いつでも受けて立つ。
สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the crying to the something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววาร์ปนะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นวาร์ปที่แจกฟรีแต่บอกเลยว่าวาร์ปแจกฟรีอันเนี้ยค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็แน่นอนฮีโร่ที่จะมาวาร์ปในวันนี้ก็คือฮีโร่ที่แบบมีอัตราการวาร์ปสูงที่สุดนะครับเพื่อนๆก็คือชูนะครับซึ่งซีซั่นปัจจุบันเนี่ยใครที่แบบเล่นชูแล้วไม่วาร์ปนี่คือแบบไม่ได้เล่นชูจริงนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเล่นชูมันต้องวาร์ปนะครับผมก็เลยจะมาเล่นฮีโร่ชูสายวาร์ปให้ดูนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมารีวิววาร์ปใหม่นะครับซึ่งเป็นวาร์ปโอ้โหผมบอกเลยว่าเป็นวาร์ปที่แบบคุ้มมากๆเลยนะครับเพื่อนไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับแค่ล็อกอินก็ได้แล้วนะครับสำหรับวาร์ปของชูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเนี่ยครับ เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปที่แบบ เท่อะแล้วแบบมันสแปมได้อะดูดิดูดิแบบเอฟเฟกต์มันไอ้นี่ครับคืออันนี้คือวาร์ปฟรีอันนี้คือวาร์ป 2,000 เพชรนะครับเพื่อนๆดูดิ คือแบบเท่พอๆกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ของชูสายวาร์ปที่ผมจะเล่นกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของชูที่ผมจะใช้นะครับซึ่งผมจะมีเซตแนะนำอยู่รองเท้า2ชิ้นนะครับก็คือรองเท้ากันกายภาพแล้วก็รองเท้ากัน CC นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราต้องดูอีกฝั่งด้วยนะครับว่าแบบอีกฝั่งมี CC เยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับชิ้นแรกผมก็จะออกเป็นรองเท้านักรบนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ออกชิ้นเต็มนะครับจะออกเป็นรองเท้าอัน 250 ก่อนนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นดาบเขียวก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อทำให้แบบเรามี damage เร็วนะครับเราได้ไอเทมเร็วกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นดาบเจ็ดสมุทรนะครับทำให้แบบถ้าเราออกจากป่าไปดักอีกฝั่งอะไรเงี้ยเราออกไปปุ๊บเราตีธรรมดาเนี่ยมันจะแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นนักล่าโจมตีนะครับไอเทมสุดฮิตนะครับสำหรับพวกสายแบบ skill กายภาพนะครับเพื่อนๆแล้วชิ้นต่อมาอีกก็จะเป็นปีศาจคำรามนะครับชิ้นสุดท้ายจะเป็นสงครามไร้สิ้นสุดหรือว่าสามง่ามนะครับส่วนไอเทมสำรองเนี่ยก็จะมีเกาะเกิดแล้วก็มีอันนี้แหละครับรองเท้ากันซีซีนะครับแต่ว่าถ้าเราเจอเวทหนักๆเราก็ไม่ต้องออกเกาะเกิดก็ได้นะครับออกเป็นกันเวทหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะครับเพื่อนๆส่วน emblem ที่ผมจะใช้เป็น emblem นักฆ่าเป้าเดี่ยวนะครับก็คือจะอัพวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วก็อัพถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆแค่1ตัวจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 7% นะครับซึ่งถ้าเป็น offlane ชน offlane เนี่ยมันก็จะได้ 1-1 กันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าวาร์ปแจกฟรีเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนแล้วก็ผมวาร์ปเนี่ยจะโดนอีกฝั่งหัวร้อนใส่หรือเปล่านะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูตั้งค่าก่อนว่าเป็นตั้งค่าเป้าหมายใกล้สุดอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนโอเคเป็นเป้าหมายใกล้สุดนะครับเพราะว่าชูเนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบถ้าแบบเราไม่ตั้งเป็นเป้าหมายใกล้สุดนะครับเวลาเราแบบจะไป ulti อะไรเงี้ยหัวมันจะโยกนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแบบถ้าไม่อยากหัวส่ายนะครับให้ตั้งเป็นเป้าหมายใกล้สุดนะครับ โอเคแล้วตานี้ไม่มีคนอยู่กลางด้วยครับผมเหมือนผมต้องไปเลนกลางนะครับสู้กับไอตัวนั้นกลางชื่ออะไรนะ ไออาร์ลอดกลางนะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรผมมาตัด creep เพื่อนเราแล้วอดได้ creep มาดีเพื่อนเพราะนายไม่ยอมมากลางยังไงล่ะแล้วเราก็มารับ creep กลางอีก creep หนึ่งนะครับ คุ้มตัดทรัพยากรฝั่งตัวเอง จ๊ะเอ๋เฮ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นดีโอ้โหเพื่อนไม่ใจเย็นกันเลย โอ้โหมี Terrify ด้วยแต่ว่าเขา skill หมดแล้วครับรอบแรกนะ skill รอบล็อตแรกเขาหมดไปแล้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมออกเป็นรองเท้าชิ้นเต็มมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าตานี้น่าจะดุดันอยู่นะครับอีกฝั่งอ่ะ คือแบบวาร์ปฟรีนี่แบบมันสวยนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูดีๆแบบ มันเป็นวาร์ปฟรีที่สวยมากนะครับคล้ายๆกับวาร์ปอีกอันนึงนะไอ้วาร์ปอะไรนะวาร์ป stun อ่ะของ stun อ่ะที่เป็นเวทีคอนเสิร์ตอ่ะอันนั้นก็สวยนะครับแจกฟรีเหมือนกันนะครับ โอเคเขาไปล่างแล้วครับโอเคงั้นเรามาสกิดกลางต่อเลยนะครับ เล่นชูเนี่ยถ้ากดอีกฝั่งให้กลับบ้านได้แล้วแบบได้มาตีป้อมอันนี้คือแบบมันจะทำให้แบบเรารวยมากนะครับเพื่อน แบบมันได้ตังค์เยอะนะครับป้อมอันเนี้ยดูดิได้เยอะกว่า creep wave หนึ่งเนี่ยครับได้ประมาณ200กว่าบาทนะครับแล้วรอดู creep wave หนึ่งนะ นี่ไง creep wave หนึ่งคือแบบได้ประมาณ100กว่าบาทครับแต่เมื่อกี้ได้200นะครับที่ผมไปตีไอ้นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมขอป้อมทองอีกนิดนึงก่อนละกันนะครับ กดเกมกดเกมคือเล่นชูเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะไม่รู้ว่าเป็นแค่ผมหรือเปล่านะครับที่แบบกดเจอคนเล่นชูเนี่ยมันต้องวาร์ปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเอาชูนี่แหละมารีวิววาร์ปนะครับเพื่อนๆแต่ยังไม่ได้วาร์ปเลยอ่ะยังไม่ได้เตะใครเลยอ่ะ นี่ไงเอ้ยชูเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> เตะไม่ติดเตะไม่ติด นี่ไงต้องแบบนี้เพื่อน ตีตีแอคล่า slow slow เพื่อน thank you สอยป้อมรัวครับตอนนี้เราน่าจะตักเยอะจัดแล้วครับตั้งเรา 3,000 แล้วนะครับเพื่อนๆคือแบบได้ป้อมฟรีอ่ะเนี่ยมันได้ป้อมอันนี้ฟรีนะครับมันเลยตังเยอะนะครับ โอเคชูเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเห็นใน minimap แวบๆอู้มาเยอะจังเลย <laughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เตะไปหนึ่งตัวแล้วเขาก็เตะเพื่อนเราครับเพื่อนถอยไปบังให้เพื่อนแบบเอ้ยอย่าหลบดิเออสวย อดไม่เป็นไรตีคีปตรงนี้ละกัน เพื่อนขอบคุณเรามาก ไม่ใช่นี่เยี่ยมมากเลยเพื่อนเพื่อนขอบคุณเรามากด้วยนะ <laughs> โอเคตัดคีปหลังไปเลยครับ เล่นชูนี่ถ้าตัดคีปหลังได้ก่อนจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับแบบมันแบบไปเติมเลนอื่นได้ไงแต่อันนี้เราตัดคีปหลังเพื่อที่เราจะฆ่าเขานะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเราไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ
俺は決して努力を厭わない。
สวยเพื่อน นี่ไงเก็บงานเก็บงานเขาเรียกแบบรอเก็บงานแบบเนียนกิฟเอ้ยข้างล่างเขา warp แล้วว่ะเราไปเล่น warp กับเขาดีกว่านะครับข้างล่าง เตะ อาจจะใจโอ้ยต่อยธรรมดาล่วงไปเลย <laughs> คือเรามีดาบเขียวครับเราเลยแบบ damage แรงแล้วครับตอนนี้ได้ดาบเขียวมาแล้วนะครับ จืบจืบเพื่อนโซโล่มัน โอ้โห เพิ่งเตะครั้งแรกเลยครับยังไม่ได้เตะครั้งที่สองเลยนะครับเพื่อแบบเขาตายไปแล้วอะคือของเรา นำจัดนะครับ เพื่อน <laughs> เอา <laughs> เราเข้าป่าพอดีครับเมื่อกี้เขาเลยปักผิดเอ้ยเสิร์ฟมาสวยๆตัวหนึ่งเพื่อน ขอตัวหนึ่ง เดี๋ยวแก้แค้นให้แก้แค้นให้โอ้เขาหายตัวก่อนเรียบร้อย อดแก้แค้นได้เพื่อนเลยอะเพื่อน มาทิศ ต้องรอเขาไอ้นี่3ก่อนนะครับ โอ้โหเตะหายเตะล่วงเตะล่วง ยังไม่ได้เตะ warp เลยอะยังไม่ได้ ulti warp เลยอะ
俺の体の一部のようだ。
โอ้โหโดนเขาเตะคืนนะครับแต่เราไม่ห่วงครับเพราะเพื่อนเราอยู่ยังไงล่ะ นี่ไง <laughs> แน่เพื่อนเรา warp ด้วยมาเพื่อนรีวิว warp ด้วยกัน <laughs> โคตรเกรียนคลิปนี้มันก็จะแบบ toxic warp หน่อยนะครับเพื่อนๆขออภัยสำหรับคนที่โลกสวยด้วยนะครับ แต่จริงๆ warp เกมนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับที่จะแบบเล่นแล้ว warp กันนะครับ โอ้โหโดนปากโดนปาก อ้าวทำอะไรเพื่อนผมครับ ทำอะไรเพื่อนผมครับ โอเคเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน <laughs> แกล้งถอยหรอกนะ นี่ไง <laughs> เจอเคาะไปทีหนึ่งครับเมื่อกี้เคาะอย่างแรง เตะเตะเตะเว้ยแต่ตรงนี้อยู่กันเยอะจังเดี๋ยวเพิ่งสิงนะเพื่อน อันไหนกลับมาทุบเป้ากลับมาทุบเป้า <laughs> ทุบไม่โดน โอ้ยเยอะเยอะ แองระวังหลุดออกมานะเพื่อนเอา สวย เอา เตะเตะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนจะหิวให้เราเราหลบได้เหรอเพื่อน วาร์ปวาร์ปกันเถอะเพื่อนวาร์ปกันแองเจล่า โอ้เพื่อนไม่วาร์ปเล่นกับเราเลยอะ โอ้โหโดนต่อยโดนต่อยสวยเพื่อน ไอ <laughs> เขาดีดแล้วครับเมื่อกี้ ผมจะฟิกเล่นอ่ะแต่ไม่คุ้มดีกว่านะครับเอาไว้เล่นที่หลังเอาไว้เล่นแบบช็อตดีๆหน่อย ขอสกิดป้อมก่อนละกันนะครับโอ้ โอ้ เพื่อนโยน โอ้โหแต่เพื่อนแองเจล่าเขาสิงแต่เราเลยอ่ะเพื่อน โอ้ยโดนขัดกลางอากาศ เมื่อกี้เราโดนขัดอติอ่ะ เสียใจจังเลย แอบเนียนๆต่อเนียนป่ะเพื่อน นี่ว้าฟรีใครๆเขาก็ใช้กันแง โอ้เพื่อนใส่อย่างเดียวเลย แตก สวยเพื่อน โอ้โอ้ติดตะละลิดติดติดตะละลิดติดติด <laughs> นี่ไงโอ้ยโดนป๊อปตีไปก่อนนะครับเมื่อกี้ เพื่อนโดนโถมกลับคืนแล้วเอาร้องร้องร้องเอาร้องกันใหญ่ร้องกันใหญ่ ทำอะไรเพื่อนผมครับเอ้า เขาตายก่อนนะโอ้โห แต่ปกติถ้าแบบผมเจอคนวาร์ปใส่ก่อนเนี่ยผมก็จะวาร์ปใส่คืนนะแบบวาร์ปละรัวเลยนะครับยิ่งแบบถ้าได้วาร์ปหน้าบ่ออีกฝั่งนี่คือแบบโคตรสะใจนะครับเพื่อนเวลาโดนวาร์ปใส่ก่อน
このライブラ空気をまとう
งัดเอ้ยเพื่อนโยนเราโอ้โห
俺は一人で戦っているのではないの。
ตายหน้าเพื่อนน่ะ เอ้ยเราตายด้วยนะเนี่ยแบบนี้ ออกมาก่อนทีนึง เอ้าเพื่อนทำไมเตะเราแล้ววิ่ง ไม่มีคนเห็นเราเข้าป่าตรงนี้เลยเหรออ๋อเหรอ นึกว่าเลดลี่จะวิ่งมาเช็คนะครับเมื่อกี้ มาฮิวมาเพื่อนสวย
戦うのは尊い。
เอ้ย โดนเตะก่อนเตะก่อนได้เปรียบแต่แองเจล่าได้คิวหมดเลย <laughs> โอเคเราได้3ง่ามมาแล้วครับพอดูดเลือดได้นิดนึงนะ เพื่อนสิงแล้วเพื่อนสิงแล้วรอมาทิศเขางัด3ก่อนครับนี่งัด3แล้วใช่ไหมเพื่อนโอ้อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง <laughs> คิดว่าเนียนมากเหรอครับเพื่อนโอ้ยยังไม่ทันได้วาร์ปเลยเตะทีเดียวเขาตายก่อนเลยอะ <laughs> เฮ้ยสวยสวย เตะเพื่อนเราดิ เตะเตะเพื่อนเราเหรอเตะเพื่อนเราเหรอ <laughs> เตะเพื่อนเราดิแล้วก็ไปแค้นเขา มาเพื่อนเพื่อนเล็งแล้ว อุ้ยดูดูดู ตีทีเดียวอ่ะเมื่อกี้เลือดเหลือกระจ้อยหนึ่งนะครับเพื่อน โอ้โห <laughs> ยีสุชินโดนเต็มๆหัวโยกหัวโยกหัวโยก <laughs> หัวโยกหัวโยกเนี่ยครับมอสครับถ้าแบบเราเล่นชูแล้วตั้งค่าแบบไม่ใช่เป้าหมายใกล้สุดมันก็จะหัวโยกแบบมอสคราฟนะครับ โอ้ตายเลยอ่ะเตะทีเดียวตายเลยอ่ะเพื่อน เดี๋ยวรีวิวท่าเบ่งพลังมังกรหน่อยละกันย่า เพื่อนบอกมึงทำอะไรก็รอรัดไงเพื่อนนี่ไงรอรัดแบบนี้ไงเพื่อนทำอะไรล่ะ <laughs> toxic ทั้งทีมอีกฝั่งทั้งทีมตัวเองนะครับเราเนี่ยแบบนี่ toxic ของจริงเลยนะครับ เอาเขาไอ้นี่3นี่หว่า นี่ไงโยก3นี่หว่าโอ้โหแต่เราโดนเลลี่ยิง true damage นะครับเจ็บอยู่เด้อเจ็บอยู่เด้อ ไปเพื่อนลุย สวย เตะก่อนได้เปรียบ นี่ไงอ๋อตายแบบนี้ <laughs> ตายตอนจบพอดีโอ้โหดูดิหอกมอสคราฟยังใหญ่เลยปักตัวเราติดตรงนั้นเลยนะครับ โอ้โห26 kill นะครับตอนนี้เราเกิดจัด โอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวาร์ปใหม่นะครับซึ่งเป็นวาร์ปฟรีนะใครที่ยังไม่ได้ผมไม่รู้ว่าไปรับตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆแต่จริงๆมันแจกประมาณ 2-3 วันก่อนนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันแจกวันไหนแต่ว่ามันแจกฟรีนะครับสำหรับวาร์ปนี้นะแค่ login ก็ได้แล้วนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ เจอกันดู damage เราทำไปตอนนี้ 42% นะครับตีป้อมไป 72 อ่ะโดยเฉพาะป้อมเหลืองนะครับ
Yeah, I've been running and running to keep it 100, that's all that I wanted. But lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that.